สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการหารนะคะวันนี้เป็นการหารที่ตัวตั้งสองหลักผลหารก็สองหลักนะคะมาดูข้อแรกกันเลยห้าสิบสี่หารด้วยสามเวลานักเรียนหารนักเรียนต้องหารทีละตัวนะคะเริ่มจากตัวด้านหน้าไปด้านหลังอันนี้ก็ต้องเอาสาม มาหารห้าก่อนแล้วก็ ไปตัวด้านหลังเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ อ่ะสามคูณอะไรได้ห้ามีไหมสามคูณหนึ่งเท่ากับสาม สามคูณสองเท่ากับหกอ่ะเราเจอแล้วนะคะตัวที่ใกล้เคียงก็คือสามคูณหนึ่งเท่ากับสาม สามคูณอะไรได้ห้าไม่มีนะคะมีที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือสามคูณหนึ่งเท่ากับสาม เราต้องเอาตัวที่น้อยกว่าห้าถ้านักเรียนเอาสามคูณสองเท่ากับหกเนี่ยมันเยอะกว่าห้าตัวนี้เราใช้ไม่ได้นะคะเราต้องเอาตัวด้านบนนักเรียนก็เขียนเลยค่ะสาม คูณ สามคูณหนึ่ง ครูขอลบก่อน อ่ะสามคูณหนึ่ง สามคูณหนึ่ง เท่ากับสามใส่เครื่องหมาย ลบ นี่ขีดนะคะ สามคูณหนึ่งเท่ากับสามลบกัน ห้าลบสามได้สอง เอาสี่ลง มา เป็นเลขสี่อ่ะต่อไปนักเรียนสนใจตัวเลขด้านล่างนะคะ ตัวเลขที่อยู่ด้านบนเส้นขั้นตรงนี้เราจะไม่สนใจเราจะสนใจตัวเลขด้านล่างนะคะก็คือยี่สิบสี่นักเรียนก็ดูอีกค่ะสามคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ สามคูณสามเท่ากับเก้า สามคูณสี่เท่ากับสิบสอง สามคูณห้าเท่ากับสิบห้า สามคูณหกเท่ากับสิบแปด สามคูณเจ็ดเท่ากับ ยี่สิบ เอ็ด สามคูณแปดเท่ากับยี่สิบสี่อ่าเราเจอแล้วค่ะนักเรียนมันก็คือ สาม คูณแปดใช่ไหมคะเท่ากับยี่สิบสี่นักเรียนก็เขียนเลยค่ะเลข แปดเลขแปดเขียนบนเลขสี่อ่าคุณครูเปลี่ยนสีหมึกก่อน นี่เป็นเลขแปดด้านล่างนี้เขียนอะไรคะสามคูณแปด สามคูณแปด สามคูณแปดเท่ากับอะไรคะยี่สิบสี่นักเรียนก็เขียนยี่สิบสี่ด้านล่าง ใส่เส้นขั้นเศษส่วนตรงนี้ก็เป็นเครื่องหมายลบ ลบกันค่ะสี่ลบสี่ได้ ศูนย์ สองลบสองก็ได้ศูนย์ขีดเส้นสองเส้น อ่า ได้คำตอบแล้วค่ะ ฉะนั้นข้อนี้ ห้าสิบสี่ หารด้วยสาม เท่ากับ สิบแปด ตรวจคำตอบ เวลานักเรียนตรวจคำตอบ นักเรียนก็นำคำตอบนะคะ กับตัวตั้งก็คือตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ตัวตั้งคุณครูพูดผิด ตัวที่นำไปหาร ตัวนี้นะคะ ตัวที่นำไปหารกับคำตอบนะคะ มาคูณกัน คำตอบก็คือ สิบแปด นักเรียนก็ลองคูณกันดูค่ะ สิบแปด คูณสาม อ่า คุณครูทดฝั่งนี้ สิบแปด คูณสาม สามแปด เท่าไหร่คะ สามแปด ยี่สิบสี่ เขียนสี่ทด สอง สามหนึ่งสาม บวกกับสองเป็น ห้า อ่ะ ถ้าตรวจคำตอบแล้ว ผลคูณเท่ากับ ห้าสิบสี่ ก็คือเท่ากับตัวตั้งตัวตรงนี้นะคะ แสดงว่าข้อที่นักเรียนทำได้คำตอบ สิบแปด เนี่ย ถูกต้องค่ะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองอ่า ข้อที่ อ่า ไม่ใช่ข้อที่สอง ครูจะทำให้ดูเฉพาะข้อที่เป็นเลขคี่นะคะ มาดูข้อที่สาม ข้อที่สาม เจ็ดสิบหก หารด้วยสี่ เหมือนเดิมค่ะ เวลาเราหารเราต้องหารจากตัวด้านหน้าไปตัวด้านหลังเริ่มจากเลขเจ็ด อันนี้นักเรียนต้องท่องสูตรคูณแม่ไหนคะ ท่องสูตรคูณแม่สี่ เพราะสี่คือตัวที่นำไปหาร อ่ะ เริ่มเลยนะคะ ท่องไปให้ถึงเลขอะไรคะ เลขเจ็ด เพราะเราต้องการหาตัวนี้ก่อน หาจากตัวด้านหน้าไปด้านหลังนะคะ สี่คูณหนึ่งเท่ากับสี่ สี่คูณสองเท่ากับแปด อ่ะ มันเกินเจ็ดแล้ว ฉะนั้นเราต้องเลือกตัวที่น้อยกว่าเจ็ดก็คือ สี่คูณหนึ่งเท่ากับสี่ ด้านบนตรงนี้นักเรียนใส่เลข ใส่เลขหนึ่ง เกิดมาจากอะไรคะ สี่คูณหนึ่ง อ่ะ นี่นักเรียนก็ใส่เลข สี่ เพราะว่า สี่คูณหนึ่งเท่ากับสี่ เป็นเครื่องหมายลบขีดเส้น เจ็ดลบสี่ได้ สาม เอาหกลงมา อ่ะต่อไปนักเรียนก็สนใจตัวเลขด้านล่างนะคะ ด้านล่างเส้นที่ขั้นเลขสี่ก็คือตัวนี้ ด้านบนนักเรียนไม่ต้องสนใจแล้วอ่ะเรามาดูกันต่อว่า สี่คูณอะไรได้สามสิบหก สี่คูณสองได้แปด สี่คูณสามเท่ากับสิบสอง สี่ คูณสี่เท่ากับสิบหก สี่คูณห้าเท่ากับยี่สิบ สี่คูณหกเท่ากับยี่สิบสี่ สี่คูณเจ็ดเท่ากับยี่สิบแปด สี่คูณแปดเท่ากับสามสิบสอง สี่คูณเก้าเท่ากับสามสิบ หก นักเรียนเจอแล้วก็คือ สี่คูณเก้าเท่ากับสามสิบหก ฉะนั้น อันนี้นักเรียนก็ตอบเลขเก้า เลขเก้านักเรียนก็เขียนไว้ด้านบน นักเรียนก็เขียนเลขเก้าไว้ด้านบนนะคะ ก็คือสี่คูณ เก้าเท่ากับสามสิบหก ฝั่งนี้ อ่ะก็เป็นสี่คูณเก้า อ่ะสี่คูณเก้าเท่ากับอะไรคะเมื่อกี้ สามสิบ หก ใส่เครื่องหมาย ลบ ขีดเส้นค่ะ สามสิบหกลบสามสิบหกได้ ศูนย์ ฉะนั้นข้อนี้ตอบ เจ็ดสิบหก หารด้วยสี่ เท่ากับ สิบเก้า ตรวจคำตอบเหมือนเดิมค่ะ นักเรียน นำ สิบเก้า คูณด้วยสี่ เท่ากับ ถ้าเท่ากับ เจ็ดสิบหก แสดงว่า คำตอบที่นักเรียนหาถูกต้องอ่ะ ลองดูนะคะ สิบเก้า คูณสี่ สี่คูณเก้าได้ สามสิบหก อ่ะ นักเรียนเขียนหกทด สาม สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ บวกอีกสามเป็น เจ็ด อ่ะ คำตอบเท่ากับ เจ็ดสิบหก แสดงว่าข้อนี้ถูกต้องค่ะ เป็นยังไงมั่งเอ่ย สองข้อแล้วนักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวนักเรียนลองทำเองนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นข้อสองกับข้อสี่อ่ะ คุณครูขอไปหน้าต่อไปนะคะ อ่ะโอเคค่ะนักเรียนหน้าที่สิบสองนะคะ หน้าที่สิบสองก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นเรื่องของการหาร เจ็ด หาร เก้าสิบแปด นะคะ นักเรียนก็เริ่มหารจากตัวแรกก็คือเลขเก้า เจ็ด คูณอะไรได้ เก้า อ่ะ นักเรียนเริ่มท่องสูตรคูณแม่เจ็ดเลยค่ะ เจ็ดคูณหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ เจอแล้วค่ะ ก็คือ เจ็ดคูณหนึ่งเท่ากับเจ็ด ด้านบน คำตอบเลขหนึ่ง นักเรียนก็เขียนเลขหนึ่งไว้ด้านบน อ่านครูลบอันนี้ออกก่อนดีกว่า จะดูวุ่นวายนะคะ อ่า แล้วก็ใส่เครื่องหมาย เครื่องหมายลบ อันนี้เกิดมาจาก เจ็ดคูณหนึ่ง ก็เท่ากับ เจ็ด ลบกัน เหลือ สอง เอาแปดลงมา อ่ะ ต่อไปนักเรียนสนใจที่เลขที่ ยี่สิบแปด เจ็ดคูณอะไรได้ ยี่สิบแปด เจ็ดคูณสามเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณสี่เท่ากับ ยี่สิบแปด นักเรียนเจอแล้วนะคะ เจ็ดคูณสี่เท่ากับ ยี่สิบแปด คำตอบก็คือเลขสี่ นักเรียนก็เขียนเลขสี่ให้ตรงกับเลขแปด อ่า เป็น เจ็ดคูณสี่ ตรงนี้นะคะ เจ็ดคูณสี่เท่ากับอะไร เท่ากับ ยี่สิบแปด ใส่เครื่องหมายลบได้ ศูนย์ ยี่สิบแปด ลบ ยี่สิบแปด ได้ ศูนย์ ฉะนั้นข้อนี้ตอบ เก้าสิบแปด หาร เจ็ด เท่ากับ สิบสี่ ตรวจคำตอบก็เช่นเคยค่ะ นักเรียนเอาคำตอบนะคะ ไปคูณกับตัวที่หารก็คือเลขเจ็ด ได้คำตอบเท่าไหร่ สิบสี่ คูณเจ็ด เจ็ดคูณสี่ได้ ยี่สิบแปด นะคะ เขียนแปดทด สอง เจ็ดคูณหนึ่งเป็น เจ็ดบวกสองเป็น เก้า คำตอบก็ได้เป็น เก้าสิบแปด แสดงว่าคำตอบด้านบนของเรานะคะ สิบสี่ ถูกต้องค่ะ อ่า ต่อไปข้อที่ เจ็ด อ่า ข้อที่เจ็ด เช่นเคยค่ะ เวลานักเรียนหาร แปดสิบสี่ หารด้วยสาม เวลานักเรียนหาร นักเรียนต้องหารจากตัวด้านหน้าไปตัวด้านหลัง เริ่มจากเลข แปด นักเรียนก็ดูว่า สาม คูณอะไรได้ แปด ไปต้องสูตรคูณแม่สามกันค่ะ สาม คูณหนึ่ง เท่ากับ สาม สาม คูณสอง เท่ากับ หก สาม คูณสาม เท่ากับ เก้า อ่ะ มันเกินจากเลขแปดแล้วใช่ไหมคะ แต่ที่มันใกล้เคียงก็คือ สาม คูณสอง เท่ากับ หก อ่า ตรงนี้นักเรียนก็ใส่เลข สองนะคะ เพราะว่า สามคูณสองได้หก ใส่เลขสอง ตรงนี้ก็ใส่เป็น สามคูณสอง ตัวนี้กับตัวนี้มาคูณกันนะคะ ได้ หก ใส่เครื่องหมายลบ แปดลบหกได้ สอง เอา สี่ลง เอาสี่ลงมานะคะ อ่า ต่อไปนักเรียนก็ดูอีกว่า สามคูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ ตัวเลขด้านล่างนะคะ ตรงนี้ สามคูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ ต้องสูตรคูณแม่สาม สามคูณสี่เท่ากับ สิบสอง สามคูณห้าเท่ากับ สิบห้า สามคูณหกเท่ากับ สิบแปด สามคูณเจ็ดเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด สามคูณแปดเท่ากับ ยี่สิบสี่ เจอแล้วค่ะ ก็คือ สามคูณแปดเท่ากับ ยี่สิบสี่ คำตอบก็คือเลข แปด นักเรียนก็เขียนเลข แปด บนเลข สี่ ด้านนี้นะคะ ต่อไป อ่ะ นักเรียนก็ใส่ สามคูณแปดเท่ากับอะไรคะเมื่อกี้ เท่ากับ ยี่สิบสี่ ใส่เครื่องหมายลบ ยี่สิบสี่ลบสี่ได้ ศูนย์ ตอบก็คือ แปดสิบสี่ หารสาม เท่ากับ ยี่สิบแปด ตรวจคำตอบนักเรียนเอา ยี่สิบแปด คูณสาม ยี่สิบแปด คูณสาม สามแปด ยี่สิบสี่ เขียนสี่ทด สอง สามสองหก บวกอีกสองเป็นเจ็ด แปด ก็เป็นแปดนะคะ ถ้าคำตอบเป็น แปดสิบสี่ แสดงว่าผลหาร ยี่สิบแปด ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่เหลือนะคะ นักเรียนข้อหกกับข้อแปด ให้นักเรียนทำเองนะคะ อ่า เรามาดูอีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้านี้ หน้าที่สิบสาม หน้าที่สิบสาม ครูจะทำให้นักเรียนดูเหมือนเดิมนะคะ เฉพาะข้อที่เป็นข้อเลขคี่ หน้าที่สิบสามเหมือนเดิมเลย เพียงแต่เขาให้นักเรียนเขียนตัวตั้งกับตัวที่ไปหารเอง ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิมเยอะนะคะ อ่ะ ข้อหนึ่ง นักเรียนเขียนก่อน เก้าสิบเก้า ตัวตั้งต้องอยู่ด้านในนะคะ ตัวหารอยู่ด้านนอก เก้าสิบเก้า หารด้วยเก้า เริ่มหารตัวแรกก็คือเลขเก้า ท่องสูตรคูณแม่เก้าเลยค่ะ เก้าคูณหนึ่งเท่ากับเก้า อาจเจอเลยค่ะ เก้าคูณหนึ่งกับเก้า ไม่ต้องไปท่องให้ไกล อ่ะ ก็นักเรียนก็ใส่เลขหนึ่ง เกิดมาจากเก้าคูณหนึ่ง เท่ากับเก้า ขีดเส้นค่ะ ตรงนี้ใส่เครื่องหมายลบ เก้าลบเก้าได้ศูนย์ นำเก้าลงมา นักเรียนสนใจตัวเลขเก้าด้านล่างนี้ อ่ะ ท่องต่อค่ะ เก้าคูณหนึ่งก็ได้เก้าเหมือนเดิม ฉะนั้นด้านบนนี้นักเรียนใส่เลขหนึ่ง อันนี้เกิดมาจากเก้าคูณหนึ่ง ได้เก้า ใส่เครื่องหมายลบ เป็นเลขศูนย์ คำตอบนะคะ ก็จะได้เป็น เก้าสิบเก้า หารด้วยเก้า เท่ากับสิบเอ็ด ตรวจคำตอบ นำตัวที่ไปหารกับคำตอบมาคูณกันค่ะ ก็เป็น สิบเอ็ด คูณด้วยเก้า ลองดูนะคะ สิบเอ็ด คูณเก้า เก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้า ได้เก้าสิบเก้า แสดงว่า สิบเอ็ด คือคำตอบของผลงานค่ะ อ่ะ มาดูข้อต่อไปนะคะ เก้าสิบ หารด้วยห้า นี่นักเรียนต้องท่องสูตรคูณแม่ไหน อ่า ท่องสูตรคูณแม่ห้า เริ่มตัวแรก ห้า คูณอะไรได้ เก้า ห้า คูณหนึ่ง เท่ากับห้า ห้า คูณสอง เท่ากับสิบ อ่ะ มันเกินแม่เก้า มันเกินเลขเก้าไปแล้วนะคะ ฉะนั้นเราต้องเลือกตัวที่น้อยกว่าก็คือ ห้า คูณหนึ่ง เท่ากับห้า นักเรียนก็ใส่เลขหนึ่ง เกิดมาจากอะไร ห้า คูณหนึ่ง ห้า คูณหนึ่ง เท่ากับห้า ด้านล่างใส่เลขห้า ลบกัน เก้า ลบห้า เหลือสี่ เอาศูนย์ลงมานะคะ อ่า เอาศูนย์ลงมา ต่อไป ห้า คูณอะไรได้สี่สิบ ห้า คูณสองได้สิบ ห้า คูณสาม เท่ากับสิบห้า ห้า คูณสี่ เท่ากับยี่สิบ ห้า คูณห้า เท่ากับยี่สิบห้า ห้า คูณหก เท่ากับสามสิบ ห้า คูณเจ็ด เท่ากับสามสิบห้า ห้า คูณแปด เท่ากับสี่สิบ เราเจอแล้วนะคะ ก็คือ ห้า คูณแปด ฉะนั้นบนเลขศูนย์นักเรียนก็ใส่เลขแปด ห้า คูณแปด เท่ากับอะไรเอ่ยเมื่อกี้ สี่สิบ ตรงนี้ใส่สี่สิบ สี่สิบลบสี่สิบได้ศูนย์ ฉะนั้นข้อนี้ตอบเป็นเก้าสิบหารด้วยห้าเท่ากับสิบแปดตรวจคำตอบนะคะ คำตอบ คูณตัวที่นำไปหารเท่ากับ สิบแปดคูณห้า ห้าแปดสี่สิบกินศูนย์ทดสี่ห้าหนึ่งห้าบวกสี่เป็นเก้า ได้เก้าสิบเท่ากับ ตัวตั้ง ฉะนั้นข้อนี้ตอบสิบแปด ถูกต้องค่ะ ส่วนข้อที่เหลือนะคะ นักเรียนลองไปฝึกทำดูนะคะ เวลานักเรียนฝึกทำ นักเรียนพยายามฝึกท่องสูตรคูณด้วยนะคะ อย่าไปเปิดดูสูตรคูณนะ วันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ